ข้อนี้ครูเบิร์ตพยายามหลอกนักเรียนนิดนึงนะไม่รู้หลงกลหรือเปล่านะฮะ ใน choice เนี่ยมีคำว่า open รูปต่างๆกัน ช่องว่างอยู่หน้าคำนามคือ house แล้วก็อยู่หลัง and house แปลว่าอะไร แปลว่าบ้านเนาะเป็นคำนามนะฮะ ตำแหน่งเนี้ยมันต้องเป็น adjective แน่ๆ เหมือนกับเราพูดว่า a rich man a rich man ฉันน่ะอยากได้ผู้ชายรวย ฉันจะได้ไม่ต้องทำงานแล้วล่ะแก rich เป็น adjective อยู่หน้าคำนามคือ man ได้ แล้วก็อยู่หลัง a ได้ ในโจทย์เหมือนกันเลย ที่หายไปต้องเป็น adjective แต่ใน choice เนี่ยมันไม่มีพวก or ic us less full eve ก็เดา adjective บางตัวอาจจะลงท้ายด้วย ed หรือ ing ก็มีถูกไหมหลายคนก็จะไปเล็งและไม่ C ก็ D แหละ ซึ่งผิดหมดนะครับ ตอบเป็นข้อ A บอกแล้วว่าครูเบิร์ตหลอกเล็กน้อยนะฮะ จริงๆแล้ว open เฉยๆ มันก็เป็น adjective ได้ เป็น verb ก็ได้ เป็น adjective ก็ได้ ถ้าเป็น verb แปลว่าเปิดปิดประตูถูกปะเปิดกล่องก็ได้ แต่ถ้าเป็น adjective เนี่ย มันจะแปลว่าเปิดทำการได้ open house เขาสื่อถึงงานเปิดบ้านฮะ ให้นึกถึงมหาลัยอ่ะเขาจะมีการจัดงาน open house ให้นักเรียนจากภายนอกมาดูซิว่า ชอบไหมมหาลัยเนี้ย คณะที่สนใจอ่ะเรียนได้จริงหรือเปล่า หรือบรรยากาศในมหาลัยเป็นยังไง เขาเรียกว่างาน open house ถ้าเกิดเป็นการขายบ้าน ก็มีงาน open house ได้ เช่นครูเบิร์ตจะขายบ้านราคา ห้าสิบ ล้านครูเบิร์ตเลยจัดงาน open house เลย บุคคลภายนอกเข้ามาดูได้เลย มานอนบนเตียงมาลองอึดูได้เลยว่าชอบไหมบ้านครูเบิร์ตเนี่ยจะได้ขายได้สักที ข้อนี้พูดถึงงาน Open House นะ เขาบอกกับเราว่า นายหน้าขายที่ดินขายบ้านเนี่ยเขาได้เป็นเจ้าภาพในการจัดงาน Open House สัปดาห์นี้เสาร์อาทิตย์นี้ เพื่อแสดงให้เห็นถึงอสังหาบ้านต่างๆ ที่อยู่ใน list ใหม่ๆเลยว่าขายบ้านหลังไหนบ้างอ่ะพูดง่ายนะฮะเอาบ้านที่อยู่ใน list ว่าหลังเนี้ยขายนะเอามาโชว์ให้ดูคนสามารถเข้าไปชมบ้านได้เลย ตอบเป็นข้อ A นะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยข้อ C cat กับ D dog มันก็มีแนวโน้มเนาะ D dog เนี่ยมันเป็น adjective ฮะแต่มันจะแปลว่าแรกครับ opening เป็น adjective เหมือนกัน แต่แปลว่าแรก เช่น opening chapter บทแรก บทที่เปิดตัว หรือ opening day วันแรกของงานนั้นงานนี้แบบเนี้ยแต่ในบริบทนี้ไม่ใช่ เขาหมายถึงงานเปิดบ้านเลยผิดไป ส่วนข้อ C เนี่ยไม่ใช่ adjective อ้าวทำไมข้อ D dog เป็น adjective ได้ แล้วข้อ C เป็นไม่ได้ครูเบิร์ตมันไม่ยุติธรรมเลยนะ ภาษาไม่มีอะไรยุติธรรมนะจ๊ะต้องยึดว่าฝรั่งเขาใช้หรือเปล่า ฝรั่งเขาไม่ใช้ในรูป adjective ก็คือผิดทันที ตอบเป็นข้อ an ฮะ D dog ผิดเพราะความหมายเนาะ B boy ก็ผิดเพราะเป็น verb เติม s เราต้องการ adjective ไม่ใช่ verb มาดูศัพท์ที่อยู่ในโจทย์กันนะ real est real estate real estate agent แปลว่านายหน้าขายบ้านขายที่ดินฮะ host จะแปลว่าเป็นเจ้าภาพ เป็นเจ้าภาพจัดงาน เป็นเจ้าภาพพาคนไปเที่ยวชมบ้านอะไรก็ว่าไป Property แปลว่าอสังหาริมทรัพย์ ตึกบ้านที่ดิน แปลให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะฮะ นายหน้าขายบ้านเนี่ยเขาได้เป็นเจ้าภาพในการจัดงาน Open House เสาร์อาทิตย์นี้ครับ เพื่อแสดงให้ผู้คนคนที่สนใจเนี่ยเข้ามาชมบ้านที่อยู่ใน list ใหม่ๆเลย ว่าหลังไหนบ้างที่เขาอะต้องการจะขายหลังไหนบ้างที่สามารถจับจองซื้อหากันได้ Open House งานเปิดบ้านครับ